ฮุเล่ฮุเล่ฮุล่าฮุเล่ฮุเล่ฮุล่าสวัสดีครับ วันนี้น้องคุณธรรมมีความสุขมากๆเลยครับ เพราะงานของพวกเราสำเร็จและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์เลย
น้องใจดีก็มีความสุขเช่นกันค่ะ เพราะงานที่ประสบความสำเร็จคือการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ เกื้อกูล มีน้ำใจต่อกัน และน้องใจดีก็คิดว่าสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ
จริงที่สุดเลยครับ เพราะถ้าเราแตกความสามัคคีกันเมื่อไหร่ การทำงานก็จะมีปัญหา และงานของเราก็จะไม่สำเร็จนะครับ น้องใจดี
ค่ะ น้องใจดีก็คิดแบบนั้นค่ะ
ใช่ค่ะน้องใจดีและน้องคุณธรรม ถ้าเราจะพูดถึงความสำเร็จของงานเนี่ยเราจะต้องมีทีมงานที่ดี การทำงานในทีมงานนะคะ ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องเชื่อใจในทีมงาน เชื่อมั่นแล้วก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของทีมงาน องค์การของเราเนี่ยมีการทำงาน มีคนร่วมงานหลายเจเนอเรชัน รุ่นใหม่ๆ รุ่นเก่าก็จะมีไอเดีย มีความคิดที่หลากหลาย ความคิดที่ต่างเป็นสิ่งที่เราทำให้เรามีไอเดียที่ออกนอกกรอบ งานของเราก็จะออกไปข้างหน้าได้ง่ายกว่าที่เราคิดในมุมมองของกลุ่มคนเดิมๆ การทำงานนอกจากยอมรับเชื่อมั่นนับถือในทีมงานแล้ว คนทุกคนในที่ทำงานเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ ต้องมีความโปร่งใส ส่วนนี้เป็นพื้นฐานสำหรับหัวหน้างานในทุกทีมงาน ซึ่งเราต้องรักสามัคคี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล ทำงานด้วยความสุข ความสามัคคีเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าเราทำที่ทำงาน ที่บ้านก็เหมือนกัน เราก็ต้องเอื้อเฟื้อกับที่บ้าน เพื่อนร่วมงาน ชุมชนรอบข้าง เป็นความสัมพันธ์ เริ่มจากสามัคคีในที่ทำงาน กระจายไปสู่รอบข้าง จนกระทั่งถึงประเทศของเรา
ถ้าเราทุกคนมีความสามัคคี งานก็จะสำเร็จ ไม่มีปัญหากัน แล้วทำให้สังคมในที่ทำงาน และสังคมไทยในภาพรวมน่าอยู่ยิ่งขึ้นด้วยค่ะ